ไปต่อภาษีกันค่ะ รถของเราเป็นรถที่ติดตั้งแก๊ส LPG นะคะ ขนาดรถยนต์ส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่งนะคะ เครื่อง 3,000 ซีซีนะคะ โดยเราจะเอารถเข้าสถานที่ตรวจสภาพรถตลอก่อนค่ะ โดยเขาจะตรวจสภาพรถแล้วก็ถังแก๊สที่ติดตั้ง LPG นะคะ แล้วเราก็จะซื้อพรบด้วยเลย รถที่มีการติดตั้งแก๊ส LPG นะคะ จะต้องรับการตรวจถังแก๊สทุกๆปีนะคะ ซึ่งกฎหมายเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราได้ใบตรวจสภาพรถจากตลอเรียบร้อย เราก็เอาใบตรวจสภาพรถบวกคู่มือรถนะคะ ไปยื่นที่กรมขนส่ง โดยภาษีนะคะจะขึ้นอยู่กับขนาดรถประเภทของรถนะคะ ค่าใช้จ่ายของเราในวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ท้ายคลิป อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดประมาณ 4,700 กว่าบาทนะคะของเรา